สวัสดีครับพวกเราใส่เล็บวอร์มาประเทศวันนี้จะกินกิมจิพาไปดูวัง
สวัสดีครับพวกเราสายเลือด Y ไม่ประเพจ
อันยองอันยองอาเซโย
อันยองเซโอเด
ใช่จากคราวที่แล้วหลังจากที่เราพาเพื่อนๆไปดูaespa กันในวันนี้เราจะเสนอวงที่เราชอบอีกวงหนึ่ง
อ่ะ ที่สุดในตอนนี้
คือ TWS
ออกเสียงว่าไงนะ
TWS
TWS ฉันเรียก TWS มาตลอด
TWS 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 ตอนแรกฉันก็อ่านอย่างนั้น
เออแต่ว่าเขาน้องเขามีชื่อก็คือ TWS
ใช่ TWS ใช่ TWS ย่อเต็มมาจาก 24/7 with us
อ่า
อยู่กับน้องๆไปเลยตลอดเวลา
อืม
คือทูอาร์เป็นคำที่เหมือนกับเขาให้เรียกว่าแบบนี้เลยใช่ป่ะ
อ่านว่า TWS จริงๆ
ใช่มัน BTS ที่เรียกบางทันอย่างเงี้ยเออ
TWS
อ๋อ
อะไรนะ
ประมาณนั้น
ชื่อวงว่า TWS
เออ
วันนี้เราจะพาเด็กชายทั้ง 6 คน
อ่าเด็กชายหกคน
ทำให้เราทั้ง 4 คนตอนนี้ย้อนกลับไปใน
อืม
K-POP สมัยเก่าๆ ที่เป็นแบบ K-POP สมัยตอนเราเด็กๆอ่ะ
ยุคบุกเบิกเหรอ
เคป๊อปเพลงแรกที่ฉันฟังคือ
คือ
อูตาลาอู
ฮะฮะ
ไม่
อัน
ป๊
ป๊อป
นี้ไม่ป๊อปหรอ
อปยัง
ไม่ป๊อป
ไม่ป๊อปหรอ
ไม่ป๊อปไม่ป๊อป
อันนั้นอาจจะ popular แต่ไม่ใช่
เป็น K แต่ไม่ใช่
อ๋อ
เพลงป๊อป
ป๊อป
เอาเหรอ
เออ เป็น K
อดเลย อดเลย
K อะไร
อยากดูเคป๊อปไหมเดี๋ยวป๊อปมันขึ้นมาให้ดู
ไม่ไม่ไม่
แล้วถ้าเป็นที่4 7นี่เป็นอะไรเกี่ยวกับจำนวนคนไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวทั้งหมดในวงนี้มีทั้งหมด6คน
หกคน
เออเราต้องเกียร์ตัวเลขให้ชัดนะกับฉันเนี่ย
แล้วหกคนเนี้ย หกคนเนี้ยคือแบบว่าน่ารักมาก
ใช่ใสๆเป็นเด็ก
ฉันอาจจำชื่อได้ไม่หมดแต่ว่า
หรอแล้วเขาจะร้องเพลงอะไรแหวะแหวะแหวะอย่างเงี้ยเหรอเด็กไปอันนั้นเด็กไป
ไม่ใช่ค่ะ
ๆเอาวันนี้น้องเขามีเพลงใหม่ฉันเลยพามารู้จักหน่อยก็คือเพลง
อ่า
Hey Hey
อ่า
เดี๋ยวจะมาดูกัน MV เพราะว่าเอาจริงปะฉันเป็นแฟนคลับน้องเขานะแต่ฉันเพลงฟังอยู่เนี่ยพลัสวิน
อ่า
100 รอบต่อวัน
ร้อยรอบต่อวันวันนี้มาดูเพลงใหม่ชื่อเพลงว่า
ใช่ฉันชอบมาก ใช่
เฮ้เฮ้
ชื่อเพลงว่า Hey Hey นักน้องน้องมีทั้งหมด6คนพี่ต่อ
หกคน
คนแรกคือโดฮุน
โดฮุน
ชอบไหมเธอชอบไหน
อ่ะเดี๋ยวชี้ให้ฉันดูนะเดี๋ยวฉันดู
อ่ะเดี๋ยวดูในโดฮุน
เออ
อืม
อ่ะจำชื่อก่อนนะคะเดี๋ยว
จินยู
quiz ค่ะ
มาแกล้งพี่ออยดีกว่าเอ้ยไม่ใช่แกล้งสอนเอ้ยแนะนำเอ้ย
เดี๋ยว quiz ค่ะ ขาย
Educate
เอ้ยดู
ของขายของ
แบบ
ขออนุญาต educate
นะคะคน
ก็ขอถามว่าเอาอะไรมา qualify ในการ educate ครับ
โดฮุนค่ะ
โดฮุ
อืม
ชินยูค่ะ
นค่ะ อ่า
อ่า
คยองมินค่ะ
อืม
ฮันจินค่ะจีฮุนค่ะยองแจค่ะทวน
เออ โอเค
โอ้ยง่ายมาก
ยองแจจีฮุนอ่ะจำได้แค่สองกันพอละ
ยองยุน
โดฮุน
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 โดฮาไม่มี
ไม่มีเมือง
ไม่มี
ยองแจ
ไม่ใช่เมือง
โดฮา
ยองแจ
มีอะไรที่มันชื่อแบบเฮ้ยอีกหนึ่งอ่ะ
ฮยองอา
จีฮุน
ไม่
จีฮุนยัง
ฮยอง
คนที่สามอ่ะ
จีฮุนไปแล้วเนี่ย โดฮุนจีฮุนยองแจ
เออ
อีกสามคน
คนที่ฉันรักคนหนึ่งเธอลืมอ่ะฉันรักคนนี้เหมือนกัน
แล้วกูจะไปจำได้ไหม
มึงรักหลายคนอยู่เหมือนกัน
รักทั้ง6คนแหละ
อ่ะอีกสามคนเฉลย
เอาใหม่ที่เมื่อกี้มึงอะไรวะ
เอาใหม่ทวนใหม่ตั้งแต่แรกอ่ะ
โดฮุนจีฮุนยองแจ
โดฮุ นฮุนจี
โดฮุนชินย
จินูยูเออ
ชิ อ๋อเออ
โยฮุนชินยู
อืม
จีฮุนคยองมินค่ะ
อ๋อขยองมิ
เออขยอง
ฮัน
นขยอง
มิน
จิน
มินนี่ไงขยองยองของฉันเนี่ยเห็นปะ
ยองแจ
แล้วก็อีกคนนะก่อนยองแจใครนะ
ฮันจิน
อันจินโอเค
ฮันจีน
ง่ายมาก
ง่ายมาก
อ่ะ
ทีละคนหนึ่ง
โดฮุน
อุ๊ยรีบเลย
เธอแต่คนเนี้ยคือฉันรักที่สุด
อืม
และ
โดฮุนชินยู
เออสองคนที่ฉันรักมาก
ฮยองฮยองมิน
ขยอง
ขยองมินยองแจ
ฮยองมิน ยองแจ
จีฮุนจีฮุนไปยังเมื่อกี้
ไปแล้ว
จีฮุนยังนำ
เอาอย่างจี
ยังจี
โดฮุน
ฮุน
ฮุน
ใครอีกคนหนึ่งฮันจิน
ฮันจิน
จิน
อ่ะ
ง่ายว่ะเดี๋ยวตอนท้ายควิดอีออย
ใช่ไหมล่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู MV เสร็จแล้วเราจะดู practice กัน
คือ
ตอนน้องๆเต้น
ทุกคลิปอะตอนเนี้ย
เออ
แคมเปญของเราในทุกๆ
อืม
คือ
คลิปคือ ให้พื้นที่ออยได้แสดงออก
จริงเหร
ทางความสามารถ
อยาก
หรอ
นี่ทุกคลิปเลยด่าโง่ๆทุกคลิปเลย
เดี๋ยวระวัง
ก็ต้องบอกว่าฉันความสามารถฉันหลากหลายมากแต่ความฉลาดไม่ใช่หนึ่งในนั้น
อ่ะฉันชอบอ่ะมาดูดีกว่ามาดูดีกว่า 6คนจะเป็นยังไง
มาดูดีกว่านะคะ เพลงใหม่ไป
ไปค่ะ
จำชื่อเสือประเทศไทยง่ายกว่า
คือพัดลมเหมือนประเทศไทยเลยอ่ะ
เพิ่งออกมาวันที่3เดือน6
เหมือน ใช่
ปี24
เฮ้เฮ้
นี่ไง
ชินยูชินยู
อุ้ยน่ารักจริงด้วยอ่ะ
พี่ใหญ่สุด
นี่คือพี่ใหญ่สุดแล้ว
พี่ใหญ่สุดแล้วเป็น
พี่
นี่พี่ใหญ่สุดแล้วเห
เหรอ
ใหญ่สุดใช่
รอ
แล้วเป็น leader ด้วยปะ
ใช่ เออเมื่อกี้ใครมองไม่เห็นหน้า นี่โดฮุนโดฮุนอยู่กับ
ผมแดงอ่ะมีนะ
นี่
นี่ฮันจินฮันจิน
ฮันจิน
ไหนไหนแล้วยองแจโอ้ยเฮียดูไม่ทันแล้วไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้คือ
ดูน่ารัก
นี่โดฮุนน่ารักมากชินยู
ชอบค่ะ
เออโอเคนะน่าสดใส
สดใส
บอกเลยวงเนี้ยดูแล้วสบายตา
จริง ยองแจหัวแดงน่ารัก เห็นปะว่าภาพทำแบบเป็นแนวแบบเก่าๆ
เออเออเออ
เออสมัยวันวาน ฮันจิน
สีฟ้าที่มือนั่นคือน้องเขาสั่งจริงๆหรือว่าเป็นเขียนเอา
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยว่าหนุ่มหัวแดงก็เลิศอยู่เด้อ
เนี่ยคนนั้นน่ารัก
คนไหนอะตอบมาไม่ทันมันเร็วไปหมด
นี่นี่นี่หัวทองเอ้ยนี่หัวน้ำตาล
หัวน้ำตาลหรือหัวอะไร
หัวน้ำตาลเนี่ยหัวน้ำตาล
ชินยู
เออชินยูชินยูน่ารัก
พี่ใหญ่ น่ารัก
795นะงวดเนี้ย
โดฮุนน่ารัก ยองแจก็น่ารักไปเลย
หัวแดงน้องผมแดงดี
อืม ชื่ออะไรนะ
คนไหน
ผมแดง
ผมแดง
ผมแดงยองแจ
แดง
เอเนจีเยอะเนาะเด็ก
อืม
ๆคยองมิน จีฮุน
คนอายุมากสุดอายุเท่าไหร่อ่ะ
20มั้ยถ้าจำไม่ผิด
เออว่าแบบทุกคนดูแบบยังแบบ
เด็กมาก
น่าจะหลานเราอ่ะ
เกิน น่ารัก หัวทองพี่ยองมิน
ตีกูทำไม
ดีอ่ะ อืมพี่ใหญ่
ชินยูน่ารัก
อ๋อ
เนี่ยพี่ใหญ่น่ารักอ่ะ
ชอบโดฮุนมาก
We are star.
ความ
โอ้มีแบบบาสเข็ม
ฝันต่างๆ
อ่ามีความเป็นแบบ
ทิศอะไรอ่ะ บาสเข็มทิศรถบัส คนนั้นคือใคร
คนไหนชินยูพี่ใหญ่สุด
พี่ใหญ่จินยู
แต่ชอบใช่ไหม
น้องแจ น้องแจก็น่ารัก
ใช่
ยองใจน่ารัก
พี่โดนอย่ามาแย่งฉันนะ
ชินยู นี่โดฮุนอยู่นี่
เออโดคุณก็น่ารัก
เลือกได้ยังว่าชอบใคร
จะเลือกได้แล้ว
คนไหน
ฉันเลือกได้กี่คน
ไปหาช็อตที่แบบ
เห็นหน้าทุกคนเหรอ
เอออันนี้
คิดเมื่อกี้เออนั่นแหละ
นี่
โอเคอะ
อ่ะ
<coughs> คนไหน
ชื่ออะไรบ้าง
นี่ฉันรู้ว่าคนนี้ชื่อ
ใคร
คนไหน
ฮยองมิน
ผิด
ไม่ใช่นี่ยองแจ
ฮยองแจฮยองมิน
ยองแจ
ฮยองมิน
ยองแจเออ
ยองแจ
ยองแจ
ฮยองมิน
จินยู
เออนี่ ชิน
ชินยูนี่
ชินย
เออู
อันนี้โดฮาโด
โดฮุนโดฮุนโดฮุน
จูโดฮุน
ฮยองมิน
โดฮาน่าจะอยู่แถวอินโด
นี่อะไรนี่อะไร
อันเนี้ยแฟนเธออ่ะ
ไหน
คนเนี้ย
นี่โดฮุนเธอฉัน
อ่ะนี่
เลยเหรอ
นี่ฮันจิน
ฮันจินเหรอ
นี่จีฮุน
จีฮุน
เอาใหม่
จีฮุนก็น่ารักเนาะ
จินน่ารัก
แต่ฉันชอบชินยู
ชินยูคือน่า
อันนี้
ฉันจำชื่อได้ละ
รักมาก
ชินยูกับโดฮุน
พี่นนท์ เราแท็ก
โดฮุน
แท็ก
เธอชอบคนไหนตกลง
ชินยู
ชินยูพี่ออยอ่ะ
พี่ใหญ่
คือฉันน่ะเป็นคนไม่ชอบทำคนทำสีผม
พี่ใหญ่
พี่ออยชอบสี
อ้าว
หมาย
คนผม
ชอบพี่
ถึงว่า
ทอง
ใหญ่
ถ้าเขาทำผมสีดำหรือน้ำตาลอาจจะเข้าตาแต่
อ้าวเหรอเธอชอบพี่ใหญ่เหมือนกันเหรอ
อ๋อแต่ถ้าเป็นสีอื่นปุ๊บ
ตอนเนี้ย ถ้าเป็นสีแบบ
จะไม่โดนใจนิดนึง
ฉันชอบพี่ใหญ่เพราะว่าหน้าเขาหน้าหวาน
มึงไม่มีใครดูเป็นพี่ใหญ่เลย
ชินยู
เออหมายถึงว่าคนนี้เป็นคนที่เป็น
คือมองฉันมองใครฉันกลัวแบบพรากผู้เยาว์หมดเลย
ฉันอยากให้เธอแบบลองไป search ในตอตอดูว่าแบบว่าเออวงเนี้ยแล้วเธอจะเห็นแต่ละคนบุคลิกแบบชินยูสภาพเงี้ยเวลานั่งฟัง
หรอ
อยู่อย่างเงี้ย
หรอ
มึงจริง
สุขุมเหรอ
น่ารักมากคือแบบ
น่ารัก เด็กเนิร์ด
น้องนิ่งอะแบบตลกอะฉันชอบน้องน่ารักมากชินยู
เออ feel nerd อืม
อ้าวมันไม่ขยับอ่ะ อยากให้น้องเงยหน้าขึ้นมา
ไหน น้องอะไร
ดื้อจังวะ
ไม่นิ้วเธออ้วน
อ่ะเพก่อนเพ
เออประมาณนี้เอ้ย
นี่ไง ไม่ชัดหรอพี่
คนไหน
อยากเห็นหน้าทุกคนชัดๆอ่ะ
หยุด
ไม่ก็เขา position เขาเป็นอย่างนั้น
เอออันนี้นี่น้องคนที่ตาเหลือกด้วยมีคนตาเหลือกด้วยเห็นปะ
ไหนคนไหน
นี่มีคนตาเหลือกน้องเขาตาเหลือกอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
จีฮุนน้องจีฮุน ไม่ใช่อีบ้า
นี่ก็เชื่อไปหมด
เออ
นี่ไงน้องเปลี่ยนตาละ
เอางี้อันนี้ที่เราเห็นภาพลักษณ์แบบภาพลักษณ์เนาะเราดู performance น้องไหม
ได้ไปดู performance
ลองดู performance น้องดีกว่า
Dance Practice
Dance Practice ของน้อง เฮ้เอามาดูกัน เสียงอะ อะไร อ่ะดูคนไหนคือใครสีคนละสีแล้วนะหัว
ไม่สีเดิมไม่ใช่หรอ
ข้างหน้าคือชินยู
เอาเหรอ เอาสีเดิมสีเดิม
เดี๋ยวยกเว้นคนนี้
คนไหนชินยู
เปลี่ยนสี
คนเสื้อขาวคนที่สอง
นี่
ใช่
ชินโย
ดู performance เขาดิ
เออเปลี่ยนสีว่ะ
โคตรดีอ่ะวงนี้คือตอนที่เฟรมดูอ่ะตอนแรกที่มันเป็น prologue มา คือแบบไอ้เหี้ย performance ดีมาก
วิ่งโยนสต็อป
เพลงแรกที่ปล่อยมา prologue อ่ะมันเป็นเพลงโอ้ไมไม ทีนี้เขาสาร นี่สิเรียกว่าบอยแบนด์
อย่าเงียบๆจะดูผู้ชาย ใช้สมาธิอยู่
จริงๆฉันอยากให้ดู live performance นะ แต่ว่ามันโดนแบนถ้าลง YouTube
อ๋อใช่
คืออะไร
คยองมินกับยองเจ
เฮ้ย
แต่ยองแจผมมันจะ
เก่ง
เปลี่ยนไปนิดนึงแต่ก็ยังสีออกแดงอยู่
ถ้าตอนเราไปเกาหลีเนาะ
<coughs> เราไม่เห็นได้เจอน้องๆอย่างนี้เลย
ถ้าเราอ่ะ เฮ้เฮ้
พลังขึ้นเต่า
คือแข็งแรงกันมากอ่ะเห็นตัวบางๆกันอ่ะ พลังเยอะ วงนี้ก็อีกวงหนึ่งที่ ขึ้นคอนได้แค่เพลงเดียวแล้วพัก
เหนื่อย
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 พี่นนท์เต้นได้นะ
เล่นได้อยู่แล้ว
คนไหนชื่ออะไรพี่นนท์
อะไรอย่างชื่อ
คยองมิน
ไม่
ถูก
คนนี้คยองมินใช่ นี่จี
จีอะไร
จีฮุน
ถูก
อันนี้คือของเราต่อ
อะไรเอ้ยอย่าพูดคำว่าของเรา
หยุดคำ หยุดพูดคำนี้นะ
ของเราอันนี้ชินอะไร
ชิน
ชินยู
ชินย
แล้วนั่นน่ะ
ู
ชินยู
ต่อไอ้นี่อีไอ
ยองแจ
อุ้ยต่อตอบแล้ว
คนนี้อะจำชื่อสองคนนี้ไม่ได้อะ
ชื่อนี้เธอจำได้สองคนสองคนแรกที่เธอพูด
สองคนแรก
ไม่ใช่นี่สองคนนี้
สองคนแรกที่เธอพูดชื่อมีชินยูกับ
โดฮุน
โดคุณคนไหน
นี่โดฮุน
โดฮุนคนนี้คนนี้
ผิด ถูกคนนั้น
คนนี้โดฮุนแล้วก็นี่คือ
ถูกต้อง
ฮันจินใช่
ฮันจินเออ
ฮันจี
อ่ะอันนี้คือเพลงปัจจุบันที่น้องเพิ่งออกมาเมื่อต้นเดือน
อ่
เออ
ฉันอยากจะพาเธอไปฟังเพลงเก่าที่ทำให้น้องเดบิวต์และเปิดตัวได้
า
โด่งดัง
อลังการโด่งดังและพี่ต่อก็ฟังเพลงนี้ตลอดเวลา
ใช่ฉันฟังจนแบบเหมือนคนบ้าตอนเนี้ย
จริงก็นี่คือเพลง
Pilot Twist
หาก่อน
ที่เฟรมบอกว่า Pilot หรือ Twist
Plot Twist ด้วยไม่ใช่ Pilot
เออเหรอ <laughs> กูอ่าน Pilot Twist
กูก็ว่าเฮ้ยมันต้องแบบมันแปลว่าแบบการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเรื่องอะ
Plot Twist
เนื้อเรื่องมันเปลี่ยนอะต้องเป็นพล็อตนี่
เออ
pilot กูก็ pilot ตามเลยค่ะ
Pilot Twist
ให้ดู MV นี่ MV เป็นเพลง
ฟังบ่อยนะแต่ว่ายังเรียกชื่อเพลงเขาผิดอยู่
เดบิวต์ Plot Twist ใคร
อุ้ยเอาจริงๆนะไม่เคยดู MV เต็มเต็มเต็ม
นี่ อ่ะดูเลยวันนี้แหละ เห็นตอนผมดำนะทุกคนเลย
พอผมดำยากแล้วทีเนี้ย
ใคร
ไม่มองไม่ทัน
พี่ใหญ่ไงเมื่อกี้
คนนี้อะไร
คนนี้ชื่อ
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยคิด
อุ้ยน่ารัก
เนี่ยน้องน้องอีเฟรมอ่ะเฮ้ย
โดฮุน
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่พี่ใหญ่
นี่เมื่อกี้โดฮุน
อันนี้น้อง ใช่เก่งมาก
เออ เนี่ยชอบพี่ใหญ่อ่ะ
ชื่อ
ฮานา
อุ้ย
โรงเรียนหญิงล้วนเหรอ
เอออันเนี้ยถ้าเต้นดูไม่ค่อยเหนื่อยมาก
และน่ารักมาก
ใช่
อันนี้คือถ้าเต้นแบบเออ
ถ้าเต้นเพลงเนี้ย
เล่นคอนเสิร์ตได้บ่อยหน่อยเพลงเนี้ย
แรงนะ
น้องยังไม่แก่ค่ะน้องยังทำไม่เหนื่อยค่ะ
อีเพลงเฮเฮเมื่อกี้คือ
เหนื่อยเกิน
เออเหนื่อยเกิน
ฟักทวิตไปหมดเห็นปะล่ะ
อันหยก
อันยอง
ดูน่ารัก จู จำไม่ได้หรอกคนเนี้ย ยองมิน
จำได้ทุกคนแหละ
ฮันจิน เพื่อนมองอ๋อโดน
ว่า
เมื่อไหร่จะได้ดูช็อตเต้นเต็มๆ
เว้ยเว้ย
โอ้มันต้องลื่นเออมันลื่นนะ
ไม่ลื่นเลยน่ะ
ชินยูหล่อเกินไปอ่ะ
น่ารักที่ โดหุ่นน่ารักมาก โดหุ่น
เอ็นยอง
ว้าว
น้องน่ารักมาก
ไข่พกล่ม
โกหก
สะพานเขียวสวนลุม
ไม่ใช่ แอร์ลิงค่ะ
24/7 with us to us น่ารัก น่ารักเลยน่ารักมาก
ง่ายไปหมด ได้รู้จักอีกหนึ่งวง
ถูกต้อง
น่ารัก
ดีอ่ะ
อ่ะ
ก็ชุ่มชื้นหัวใจสำหรับ EP นี้ก็ ฉันว่านะ
แต่โดฮุนก็น่ารัก
ฉันว่าฉัน
ฉันชอบโดฮุนกับชินยู
ชินยู
นี่
ฉันชอบยองแจด้วยอ่ะ
นี่นี่คู่ขวัญ
คูจิน
นี่ ดูสิ
เขาจิ้นกันเหรอ
โดฮุนจินยู
เออ
เธอถ้าเธอดู live performance นะ
จิ้นไม่ได้น้องเขายังเป็น minor นะเขายังเป็น minor นะ
ส่ง สายตาตลอดเวลา
ไม่เรา
ใช่ก็จริงแต่ว่าคือน้องเขาอยู่ด้วยกันไงน้องเขาเป็นพี่น้องกัน
มันแค่ จินตนาการไปเองมันงั้นแหละเออ
ตำรวจก็มาจับกูในความคิดสิคะ
แรงมาก
แต่ขนาดในความคิดยังเอาตำรวจมาจับอีกนะ
จริงเออจริง
เออ ยังไม่หยุดเปิดอีกเหรอ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวคลิปมันจะยาว8 ชั่วโมงนะ
พอแล้วพอแล้ว
ดีมากเลยอ่ะ ชอบถ้าเธอดูตอน live performance นะเธอจะตกหลุมรัก
ตากระพือมากเป็นอะไร
ดีอ่ะมันดี
เออมันดีมากคุณผู้ชม
ได้เมนอย่างได้เมนอย่าง
ฉันมีแล้ว
ได้เมนแล้วค่ะ
เธอ
สองคนได้ไหม
ได้
ได้
แล้วโดฮุนกับชินยู
กับ แรงมาก
ไม่ใช่อะไรนะจำชื่อได้สองคน ไม่จำได้โดฮุนกับชินยู
จริงๆโดชินยูก็ชอบแต่ว่าเดี๋ยวซ้ำพี่นนท์ฉันเอาเป็นชินยูกับยองแจ
อ่าพี่ออยอ่ะ
ให้กูแยกหน้าเขาให้ได้ก่อน
ที่จริงมีอีกคนที่น่ารัก
ขยองมินก็น่ารักนะ
เออหรือว่าขยองมินก็น่ารักไอ้ขยองไม่ตอนมี
ผมทอง
คนที่ไม่ผมทองมีใครนะโดฮุน ชินยู
ฮันจิน
มีฮันจินแต่ไม่ใช่
จีฮุน
จีฮุนจำจีฮุนไม่ได้
เออ
จีฮุนที่เธอบอกตาเหลือก
อ๋อจีฮุนเออจีฮุนก็น่ารัก
ก็น่ารักจริงๆก็น่ารักทุกคนแต่แค่ว่าคนละ
น่าทุกคนอ่ะ
character อย่างเงี้ยเออ
เออ
แต่ชอบเพลงอันที่เปิดทีหลัง
อ่าพอททวิส
พลอตทวิส
เออมันฟังเพลินๆ
มัน
แล้วมัน
จังหวะติดหู
แบบแล้วมันสดใสเออ
เต้นแล้วแบบ
นั่นนั่นนั่น
เออ
สำหรับ
อายาว
ฉันอะเพลง hey hey อะฉันรู้สึกว่ามันมีปัญหา
เกเรเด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 อัพซา
แบบ ใครนะไม่รู้ท่าที่มันแรงไปหรือมันกลายแบบทุกคนอะ move พร้อมกันแต่เหมือนองศามันไม่มันคนมัน
อืม
move กันคนละองศามันทำให้เขา
อ๋อ
ไม่ล็อกกาดหรอแบบ
ดูแล้วแบบ เออเหมือนอ่ะทุกคนช้อนที่มันจะเหมือนแบบคนนึงแบบช้อนกว้างช้อนแคบมันเลยดูแบบ
เออเออ อ๋อ
มันเหมือนไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เออแต่เพลง hey คือถ้าเต้นแล้วแบบสงสารน้องอ่ะ
แต่จะถามว่ามัน
น้องเหนื่อย
แต่พอน้องปล่อยสุดไง
จริง
ไม่น้องยังไม่
น้องเต็มเหนียว
เออเห็นไหม
แต่น้องยังไม่แก่ค่ะ
น้องชินยูมองฉัน
เขามองทุกคนอ่ะเฟรมเขามองฉันด้วย
อ๋อ
เออ
เขามองฉันค่ะ
เห็นน้องชินยูปะอันบนสุด
เห็นน้องเป็ดเหลืองไง
อืม
วันนี้ก็ถือว่าเราได้รู้จักอีกหนึ่งวงนะ
อีกหนึ่งวงค่ะ
อีกหนึ่งวงที่
คะน้องๆหนุ่มๆน่ารัก
ควรค่าแก่การรู้จักมาก
ถูกต้องค่ะก็ต้องขอบคุณพี่เฟรม
ใช่ 24/7
ๆ
ที่
with us
พามาให้รู้จัก
ใช
ฉันว่าฉัน่อาจจะเคยเห็นพวกเขาผ่านตามมาในช็อตของไอจี
เออ
เออ
แน่นอน
เห็น
คงมีบ้าง
แต่ฉัน
เพราะว่า
แหละ
ไม่รู้ว่าเขา
รีล
อะไรเงี้ย
คือใครแค่นั้นแหละ
ช่วงพล็อตทวิตปล่อยมา
เออ
คือน้องขึ้น feed ทุกคน
อ่ะใช่ก็เคยเห็น
และถ้าอยากติดตามน้องในรูปแบบอื่นๆอ่ะใน TikTok ของ
อ่า
T2us อ่ะ
เราไปติดตามรูปแบบไหนได้บ้าง
ติดตามตรงไหนได้บ้างคะ
น้องเต้นหลายอย่างน้องเล่นนู่นเล่นนี่คือน่ารักมาก
ที่สุด
จริง อ้าวจับเลยเหรอ
จับเลย
TikTok TikTok TWS to us
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตามกันคุณผู้ชม
ใช่
โอเค
อ่ะก็วันนี้ก็คือพี่เฟรมได้พามา
พอ รู้จักง่ายๆเปิดวงอะไรอย่างงี้
รู้จักแล้วเขามีชื่อด้อมยัง
เขาชื่ออะไรไม่รู้ว่าดอม
ชื่อด้อมเขามียังคุณผู้ชมใครอยู่ในด้อม
มีแล้วแหละมีแล้วล่ะ
มาต้องแต่บอกด้วย
มีเอาจริง
มาขายของหน่อยเร็ว
พอแค่แบบเขาปล่อยไพไอเขาเรียกว่าอะไรนะเดบิวต์มาเพลงแรกปึ้งใช่ไหมมาไทยเลยค่ะ
อืม มาไทยเลย
ไม่รู้มาแอบถ่ายอะไรกัน
อ้าวเหรอ
เยียงวิปึ้ง
แต่ฉันยังไม่ได้ติดตามดูฉันจะไปตามดูเหมือนกันว่าถ่ายอะไรที่ไทย
เออเดี๋ยวเราไปตามดูเดี๋ยวไปตามดูกันได้น่าติดตาม
เขามาไทย
เป็นน้องๆที่น่าจะมีอนาคตไกล
มาก
อย่างเราก็ไกลกว่าพวกเรา
เออแน่นอนอยู่แล้ว
จริง พอน้องอยู่ในค่ายใหญ่ค่ายหนึ่ง
นั่นก็คือ
ไฮ
โอ้โห
ก็คือ ถ้าค่ายย่อยน้องจำไม่ได้แต่ว่าน้องอยู่ภายใต้ไฮป์อะ
อืม อ่ะก็รอติดตามผล
เดิน
ทำให้
งานต่อไป
ตามนะคะเดี๋ยวรอบหน้าแบบมีวงมีอะไรก็ให้นำมาให้รู้จักความรู้จักกัน
ใช่ทำให้น้อง ใช่
ใช่สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้หอมปากหอมคอก่อนคุณผู้ชม
อีกนะคะ อีกนะ ค่ะก็ถ้าอยากดู MV ของน้องดูได้ที่
ก็ติดตาม
YouTube ช่องไหนช่องไหนคะ
ของ High Label เลย
ไฮเลเบล
ของ High Label Official ได้เลย
ถ้าอยากดูของพวกเราดูที่ไหนคะ
ช่องทาง Official ของเรานั้นก็มีได้แก่
Facebook IG X หรือ Twitter นะคะ TikTok แล้วก็ YouTube ถ้าทาง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้รู้ว่า
ถูกต้อง ปิงป่อง
เรานำความแบบสนุกถึงเครื่องความบ้าผู้ชายอย่างนี้มาเสิร์ฟแล้วนะคะวันนี้เราทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อน
ถูกต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้
สวัสดี
เรียกผมว่า
า
โดฮุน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 โด
ให้จ้า
ชินยูชินยูชิน
ฮุนโดฮุนโด
ทำไมมันกูโยน
ยูชินยูชินยู
ชินยูชินยู
ไปแล้วมันวนวนวนโยนกลับมาที่กู
ชินยูชินยู
โด
ชิน
วะต่อ
ฮุนโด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 ฮุน
ยูชิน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 ยู